อ่าโอเค อ่ะเอาลืมปิดเครื่องนี้ <laughs> มีคนโทรเข้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราใครเข้ามาใหม่นะคะ ใครเข้ามาใหม่กดติดตามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอนิดนึงเนาะ กับรถจักรยานไฟฟ้านะคะ อ่ะด้านหลัง ด้านหลังนะคะจะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ร้านอยู่ที่นวมินทร์หนึ่งร้อยเก้านวมินทร์หนึ่งร้อยเก้านะคะ พิมพ์เข้าไปในช่องทางการค้นหาทุกช่องทางได้เลยนะว่ามินหนึ่งร้อยเก้าหาไม่ยากเพราะว่าเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อยู่ต้นซอยด้วย อยู่ต้นซอยด้วยนะคะ มีทั้งสามล้อไฟฟ้านะคะ จักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ อ่าราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบใบเทามีทอนขึ้นไปนะคะ น่ะแพงสุดก็นะคะสามสิบใบเทานะ สำหรับใครนะคะที่อยากใช้รถไฟฟ้านะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ